ฤทธิ์มีดสั้น โกวเล้ง ว.ณเมืองลุง บทที่ยี่สิบสี่ อาคันตุกะพิสดาร ชิวเทียน พฤกษาสลัดใบ ทุกแห่งหนหดหู่อ้างว้าง สุดปลายถนนมีหมู่ตึกใหญ่โอฬาร ดูไปก็คล้ายใบไม้แห้งเหลืองบนกิ่ง ได้ถึงกาลเวลาใกล้จะร่วงหล่นแล้ว ซุ้มประตูใหญ่ลงรักสีดำทั้งสองบานนั้นคล้ายไม่เคยเปิดมาเป็นเวลาปีเศษแล้ว รักสีดำบนประตูได้กระเทาะกระดำกระด่าง ห่วงทองเหลืองก็เป็นสนิมจนเขียวแล้ว ภายในกำแพงสูงไม่ได้ยินเสียงคนอีกแล้ว มีแต่ต้นชิวเทียนปลายฤดูร้อน จึงอาจได้ยินเสียงแมลงร่ำร้องเป็นครั้งครา เสียงสกุณาในยามเช้าและค่ำกลับยิ่งเน้นให้เห็นความเงียบเหงาว้าเหว่และทรุดโทรมร่วงโรยของคฤหาสน์นี้ แต่คฤหาสน์นี้ก็เคยมีวันเวลารุ่งโรจน์โชติช่วงมา เนื่องเพราะที่นี้ได้ให้กำเนิดบัณฑิตมาเจ็ดท่าน ท่ำหวยมาสามท่าน ในจำนวนนั้นยังมีบุรุษที่เลอเลิศทั้งภูมิปัญญาและฝีมือ ซึ่งไม่มีผู้ใดในดินแดนเทียบเทียมได้ กระทั่งเมื่อสองปีก่อนนี้ ตอนคฤหาสน์เปลี่ยนเจ้าของ ที่นี้ยังเคยเกิดเรื่องยิ่งใหญ่ที่สะเทือนบูลิ้มมามากหลาย และมิทราบมียอดฝีมือเกียรติภูมิกระเดื่องเกรียงไกรทั้งแผ่นดิน มาฝังสังขารในที่นี้ไปมากมายเพียงไร จากนั้นคฤหาสน์นี้ต้องเงียบเหงาไป ประมุขทั้งสองชั่วคนของมันพลันสาบสูญร่องรอย มิทราบเร้นหายไปในแห่งหนใด ดังนั้นเองในวงพวกนักเลงจึงมีคำเล่าลือที่น่าสะพรึงกลัวว่าสถานที่นี้ เป็นคฤหาสน์อาถรรพ์เปี่ยมภยันตรายร้ายแรง มิว่าผู้ใดที่เคยผ่านเข้ามา มิว่าผู้นั้นจะเป็นหลวงจีนปริยัติธรรมสูงส่ง เป็นอัจฉริยะเลอเลิศ หรือเป็นโฉมสครานสุดล่าฟ้าดิน เพียงย่างเท้าเข้าในซุ้มประตูนี้ ชั่วชีวิตของพวกนั้นจะไม่มีบั้นปลายที่ดีงามเลย บัดนี้ที่นี้ในตอนกลางวันไม่ได้ยินเสียงหัวเราะเสียงสนทนา ตอนกลางคืนไม่มีแสงโคมไฟสว่างไสวมานานแล้ว มีแต่บนหอน้อยที่สวนหลังเท่านั้น ที่ยังจุดโคมไฟริบหรี่อยู่เพียงดวงเดียว และไม่เคยดับเลยจนทิวามาเยือน บนหอน้อย คล้ายมีคนกำลังรอคอยอยู่ทุกวันทุกคืน แต่ผู้ใดก็มิทราบ นางรอคอยผู้ใดกันแน่ ที่นอกกำแพงหลังมีตรอกเล็กๆอยู่สายหนึ่ง ยามลมกรรโชกพัด ฝุ่นในตรอกจะคละคลุ้ง ยามฝนตกในตรอกจะมีแต่โคลนเลน กำแพงสูงบดบังแสงอาทิตย์ไว้ ดังนั้นแทบจะไม่เคยเห็นแสงอาทิตย์เลยตลอดทั้งปี แต่มิว่าเป็นสถานที่เลวเพียงใดมืดครึ้มเพียงใด ต่างมีคนอยู่อาศัยอย่างสงบคับแค้น นี่อาจบางทีเนื่องเพราะพวกนั้นไม่มีทางอื่นพอจะไปได้หรืออาจบางทีเนื่องเพราะ พวกนั้นเบื่อหน่ายชีวิตอันสับสนจอแจ ยินยอมมาซุกซ่อนอยู่ในสถานที่นี้ปล่อยให้ชาวโลกลืมเลือนมันไปจากความทรงจำในตรอกมีร้านค้าเล็กๆอยู่ร้านหนึ่ง ด้านหน้าขายอาหารหยาบๆราคาถูก ด้านหลังเป็นห้องพักที่ซอมซ่อสามสี่ห้อง สุนเทาะจื้อหลังค่อมแซ่สุน ผู้เป็นเจ้าของร้านเป็นคนแคระที่พิการ มันแม้รู้แน่ว่าในตรอกต้องไม่มีลูกค้าสูงสักอะไรแต่กลับยินยอมมารอคอยอคันตุกะที่ต่ำต้อยยากไร้ เข้ามาซื้ออาหารด้วยราคาที่ต่ำต้อยน้อยนิด มันยินยอมใช้ชีวิตที่ยากแค้นลำเค็ญในที่นี้ ก็มิยินยอมออกไปได้ยินเสียงหัวร่อเย้ยหยันของผู้คน เนื่องเพราะมันทราบแล้วมิว่าเป็นเงินทองมากมายเพียงใด ต่างไม่อาจแลกความสุขสงบใจได้ มันย่อมเงียบเหงาว้าเหว่ยิ่ง มีบางครั้งมันก็เคยเหม่อมองดูโคมเดียวดายบนหอน้อยในคฤหาสน์ใหญ่ คำนึงขึ้นปลอบใจตัวเอง คนบนหอนั้นมาดว่ามีความเป็นอยู่เลอเลิศแต่วันเวลาของมันอาจบางทียังทุกข์ทรมานเงียบเหงาว้าเหว่กว่าเราก็ได้ ในตอนสนธยาของเมื่อปีเศษที่ผ่านพ้นในร้านเล็กๆมีอาคันตุกะที่ผิดกว่าผู้อื่นมา ความจริงอาภรณ์ที่สวมใส่มิใช่แพรพรรณสูงค่า รูปลักษณะก็ไม่พิสดาร มาดว่าราศีสูงส่งอย่างยิ่ง หน้าตาแม้นับว่าสง่าอย่างยิ่งแต่ดูแล้วซูบซีดอย่างยิ่ง พกความทุกข์ลำเค็ญไว้ชั่วนาตาปี และยังมักงอเอวลงไปไออยู่บ่อยครั้งอีกด้วย มันนับเป็นคนธรรมดาที่สามัญยิ่งผู้หนึ่ง แต่ซุนเทาะจื้อเมื่อได้เห็นมันปราดแรกก็มีความรู้สึก มันมีที่ผิดแปลกกับคนอื่นๆอยู่มากมายนัก มันมิได้หัวร่อเย้ยหยันความพิการของซุนเทาะจื้อ และมิได้เพ่งตาสังเกต ยิ่งมิได้แซงปั้นสีหน้าเป็นสมเพศเวทนาอีกด้วย การสมเพศเวทนาเยี่ยงนั้นบางครั้งยังบีบคั้นจิตใจผู้คนร้ายแรงกว่าหัวร่อเย้ยหยันซะอีก กับสุราอาหารมันทั้งไม่ตำหนิทั้งไม่ชมเชย มันความจริงก็มิใคร่กล่าววาจาอยู่แล้ว ที่ยิ่งประหลาดคือนับแต่ก้าวแรกที่เข้ามาในร้านนี้แล้วมิเคยเดินออกไปอีกเลย ตอนมาในคราแรกมันเลือกโต๊ะที่มุมห้องนั่งแล้วสั่งเต้าหู้แห้งจานหนึ่งเนื้อวัวต้มจานหนึ่งหมั่นโถสองใบสุราเจ็ดป้าน สุราเจ็ดป้านดื่มหมดสิ้นแล้วเรียกซุนเทาะจื้อเพิ่มสุรามาให้อีก จากนั้นไปพักทางห้องริมสุด จวบจนสนธยาวันรุ่งขึ้นจึงออกจากห้องพักมา รอจนเดินออกมาสุราเจ็ดป้านนั้นก็ถูกดื่มเหือดแห้งแล้ว บัดนี้ผ่านเวลาไปปีเศษแล้วแต่ละค่ำคืนมันยังนั่งอยู่ในโต๊ะที่มุมห้องตัวนั้น ยังคงสั่งเต้าหู้แห้งจานหนึ่งเนื้อวัวต้มจานหนึ่งมันโถสองใบกับสุราเจ็ดป้าน มันไอไปพลางดื่มสุราไปพลางรอจนสุราป้านที่เจ็ดดื่มหมดสิ้น จึงหิ้วอีกเจ็ดป้านกลับไปในห้องพักที่อยู่ริมสุด จวบจนสนธยาวันรุ่งขึ้นจึงโผล่หน้าออกมา สุนเทาะจื้อก็เป็นสาวกอันซื่อสัตย์ของเมรัย จึงมีความเคารพนับถือในคอสุราของคนผู้นี้จับจิตใจ สามารถดื่มสุราสิบสี่ป้านโดยไม่เมาในชั่วชีวิตของสุนเทาะจื้อยังไม่เคยเห็นมาก่อนเลย มีบางครั้งสุนเทาะจื้อแทบอดมิได้ใครถามชื่อแท้ความเป็นมาของคนผู้นี้ แต่ยังคงอดกลั้นเอาไว้เนื่องเพราะทราบมาดว่าถามไปก็ต้องไม่ได้รับคำตอบแน่นอน สุนเทาะจื้อหาใช่เป็นคนปากมากไม่ ขอเพียงผู้พักแรมไม่ติดค้างค่าสุราอาหารมันก็ไม่ปรารถนาเอ่ยปาก การอยู่เยี่ยงนั้นผ่านไปหลายเดือนแล้วมีวันหนึ่งอากาศหนาวเหน็บเป็นพิเศษ ฝนโหมติดต่อมาถึงสิบกว่าวัน ตอนกลางคืนสุนเทาะจื้อไปที่ด้านหลังพบเห็นประตูของห้องพักนั้นเปิดไว้ อาคันตุกะพิสดารผู้นั้นไอจนเกลือกกลิ้งกับพื้นใบหน้าเป็นสีแดงน่าหวาดกลัว นับว่าแดงจนคล้ายชโลมโลหิตไว้ สุนเทาะจื้อประคองมันขึ้นออกไปซื้อหายาให้มันทั้งที่ดึกดื่นค่อนคืนต้มยาป้อนให้ดูแลเป็นเวลาสามวัน สามวันให้หลังมันเพิ่งโงหัวขึ้นจากเตียงได้เริ่มสั่งสุราอีก จวบจนตอนนั้นสุนเทาะจื้อจึงทราบคนผู้นี้กำลังหาความตายให้ตัวเองอดมิได้ต้องเตือน หากดื่มเยี่ยงนี้ต่อไปมิว่าผู้ใดก็ไม่อาจรอดชีวิตได้ คนผู้นั้นกลับเพียงแย้มยิ้มแล้วย้อนถาม ท่านเข้าใจข้าพเจ้าไม่ดื่มสุราก็จะสามารถรอดได้อีกยาวนาน สุนเทาะจื้อไม่กล่าวอีกแล้วแต่หลังจากวันนั้นมาทั้งสองก็คล้ายกลายเป็นมิตรสหายกัน ตอนไม่มีผู้มาซื้อของพักแรมผู้นั้นก็มาชวนสุนเทาะจื้อร่วมดื่มสุรา สนทนาเปะปะในเรื่องต่างๆ สุนเทาะจื้อตอนนั้นพบเห็นคนผู้นี้มีความรอบรู้ในเรื่องราวไม่น้อยทีเดียว มีเพียงเรื่องเดียวที่ไม่ยอมบอกนั่นคือชื่อแท้ความเป็นมาของมัน มีครั้งหนึ่งสุนเทาะจื้ออดมิได้ต้องถาม พวกเราเป็นมิตรสหายกันแล้วเราควรเรียกท่านว่ากระไร ผู้นั้นลังเลอยู่ครู่หนึ่งจึงตอบอย่างยิ้มแย้ม ข้าพเจ้าเป็นปีศาจสุรา ปีศาจสุราที่แท้จริง ท่านเหตุใดไม่เรียกข้าพเจ้าเป็นปีศาจสุรา ดังนั้นเองสุนเทาะจื้อก็ได้พบเห็นอีก คนผู้นี้จะต้องมีอดีตที่เจ็บช้ำรันทดยิ่งดังนั้นกระทั่งชื่อแซ่ตัวเองก็ไม่ปรารถนารื้อฟื้น ยินยอมจมชีวิตทั้งชาติอยู่ในป้านสุรา นอกจากดื่มสุราแล้วยังมีความพอใจอย่างพิสดารอยู่อีกประการหนึ่ง นั่นคือแกะสลัก ในมือของมันจะต้องมีมีดสั้นเล่มน้อยแกะสลักท่อนไม้อยู่เสมอมา แต่ซุนเทาะจื้อไม่เคยทราบเลยว่ามันแกะสลักรูปใด เนื่องเพราะมันไม่เคยแกะสลักสำเร็จเลยแม้สักครั้ง นับเป็นอาคันตุกะที่พิสดารอย่างยิ่งพิสดารจนน่าหวาดกลัวแต่มีบางครั้งซุนเทาะจื้อกลับหวังให้มันไม่ไปไหนเลยตลอดกาล เช้าวันนี้ตอนซุนเทาะจื้อตื่นนอนก็รู้สึกอากาศยิ่งหนาวเย็นกว่าทุกวัน ต้องหาเสื้อนวมเก่าคร่ำคร่าจากหีบมาสวมอีกตัวหนึ่งจึงออกมาที่หน้าร้าน เช้าวันนี้ก็ไม่ได้ผิดกว่าเช้าวันอื่นๆ การค้ายังคงเงียบเหงาอย่างยิ่ง สารถีขับรถผ่านไปหลายคันแล้วสุนเทาะจื้อจึงยกเก้าอี้ไม้ไผ่มานั่งที่ปากประตู โม่เต้าหู้ตามกิจวัตร สุนเทาะจื้อเพิ่งสุดกายนั่ง ก็เห็นมีสองคนขี่ม้าอ้อมเข้ามาจากทางเบื้องหน้า คนที่ขี่ม้าเข้ามาในตรอกนี้มีไม่มากเลยสุนเทาะจื้อจึงต้องอดเหลือบแลอีกสองครามิได้ แลเห็นสองคนนั้นต่างสวมเสื้อยาวสีเหลืองผู้นำหน้าคิ้วหนาโตผู้ตามหลังจมูกงองุ้มราวปากเหี่ยว ปลายคางทั้งสองต่างมีเคราสั้น ดูคล้ายวัยประมาณสามสิบเศษเท่านั้น ทั้งสองคนนี้มีหน้าตาที่ไม่โดดเด่นเป็นพิเศษใด แต่เสื้อเหลืองเข้มที่สวมใส่กลับเป็นประกายสะดุดตายิ่ง ทั้งสองก็ไม่ได้สนใจซุนเทาะจื้อแต่มักเงยหน้าขึ้นจ้องมองไปในกำแพงสูงอยู่บ่อยครั้ง ซุนเทาะจื้อโม่เต้าหู้ของมันไปเป็นปกติ ซุนเทาะจื้อทราบทั้งสองต้องไม่ใช่ลูกค้าที่มาซื้อของมันแน่นอน ทั้งสองปล่อยม้าเหยาะย่างไปที่ปลายตรอกจริงๆแต่ทว่าไม่นานเท่าใดทั้งสองกลับย้อนมาปรากฏขึ้นที่ปากตรอกอีกครั้ง ครานี้ทั้งสองถึงกับลงม้าที่หน้าร้านเล็กๆซุนเทาะจื้อแม้มีนิสัยประหลาดพิกล แต่คนค้าขายย่อมต้องเป็นคนค้าขายจึงรีบหยุดมือถาม ท่านทั้งสองต้องการรับประทานอาหารใด ชายฉกรรจ์คิ้วหนาตาโตกล่าวขึ้น พวกเราไม่ต้องการใดๆเพียงถามท่านสองคำเท่านั้น สุนเทาะจื้อเริ่มโม่เต้าหู้ต่อไปมันเป็นคนไม่พอใจต่อการกล่าวคำพูด คนจมูกงองุ้มดุดเหี่ยวพลันกล่าวอย่างยิ้มแย้ม พวกเราต้องการซื้อคำพูดของท่านเท่านั้นคำพูดประโยคหนึ่งต่อเหรียญหนึ่งเป็นไร ซุนเทาะจื้อกระตือรือร้นสนใจขึ้นบ้าง ผงกศีรษะกล่าว ได้ ปากว่ากล่าววาจาแต่ได้ยื่นออกไปนิ้วหนึ่งแล้ว ชายฉกรรจ์คิ้วหนาตาโตต้องหัวร่อแล้วกล่าว นี่ก็นับเป็นคำพูดประโยคหนึ่ง นับว่าท่านมีหลักการค้าที่ปราดเปรื่องอย่างยิ่งทีเดียว นี่ย่อมนับเป็นคำพูดประโยคหนึ่ง กล่าวแล้วยื่นนิ้วที่สองออกไป ชายฉกรรจ์จมูกเหี่ยวกล่าวขึ้นบ้าง ท่านอยู่ที่นี่นานเท่าใดแล้ว ยี่สิบกว่าร่วมสามสิบปีแล้ว คฤหาสน์ที่อยู่ตรงข้ามร้านท่านเป็นของผู้ใดท่านทราบหรือไม่ เป็นของตระกูลลี้ เจ้าของตอนหลังเล่าแซ่เล้งเล้งโซ่หุน ท่านเคยพบหรือไม่ ไม่เคยตัวมันเล่า ออกจากบ้านไปแล้ว ออกไปตั้งแต่เมื่อใด ปีกว่า ตอนหลังเคยกลับมาหรือไม่ ไม่เคย ในเมื่อท่านไม่เคยพบมันไฉนทราบเรื่องราวของมันละเอียดปานนี้ คนครัวในบ้านมันมักมาซื้อสุราที่นี่ ในสองวันนี้มีคนแปลกหน้ามาถามท่านหรือไม่ ไม่มีหากแม้นมีเราน่ากลัวร่ำรวยแล้ว ชายฉกรรจ์คิ้วหนาตาโตพอใจอารมณ์ขันของซุนเทาะจื้อยิ่งนักหัวร่อพลางกล่าวอีกครั้ง วันนี้ก็ให้ท่านมีโชคเล็กๆเถิด มันโยนเงินให้แท่งหนึ่งมิกล่าววาจาอย่างไรอีกพากันขึ้นม้าเหยาะย่างไป แต่ยังคงจับตามองดูในกำแพงอยู่บ่อยครั้ง สุนเทาะจื้อดูเงินแท่งในมือแล้วพึมพำเบาๆที่แท้การหาเงินบางครั้งก็ง่ายอย่างยิ่ง เมื่อตอนเหลียวหน้าพลันพบปีศาจสุราผู้นั้นมิทราบออกมาตั้งแต่เมื่อใดกำลังเหม่อมองดูทิศทางไปของคนเสื้อเหลืองอย่างแน่วนิ่ง ใบหน้ามีแววครุ่นคิดจนเคลิบเคลิ้มโดยมิทราบคิดเรื่องอันใด สุนเทาะจื้อหัวร่อพลางทักทาย วันนี้ท่านเช้าเป็นพิเศษ ปีศาจสุราผู้นั้นก็หัวร่อแล้วตอบ เมื่อค่ำวานข้าพเจ้าดื่มได้รวดเร็วเช้าวันนี้จึงขาดเสบียงไป ก้มศีรษะไออยู่ครู่หนึ่งจึงถามขึ้น วันนี้เป็นวันใด ขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนเก้า ใบหน้าซีดขาวของปีศาจสุราเป็นสีแดงอย่างพิสดารขึ้นวูบหนึ่ง ดวงตาแวววาวเหม่อมองดูเบื้องหน้าอึ้งเป็นเนิ่นนานจึงถามช้าๆวันพรุ่งนี้ก็เป็นเพ็ญเดือนเก้าแล้ว นับเป็นคำพูดที่ถามอย่างไม่มีสาระเลย สุนเทาะจื้อต้องหัวร่อแล้วตอบ ผ่านสิบสี่ก็ย่อมเป็นวันเพ็ญ ปีศาจสุราคล้ายดั่งจะกล่าวกระไรแต่ต้องงอเอวลงไปไอไม่หยุดยั้งอีกครา ไอไปพลางชี้ป้านสุราเปล่าบนโต๊ะไปพลาง สุนเทาะจื้อถอนหายใจส่ายหน้ากล่าว หากทุกผู้คนต่างชมชอบดื่มสุราเยี่ยงดังท่าน คนขายสุราก็ร่ำรวยกันเสียนานแล้ว